สวัสดีครับ ผมจายสายหมอกนะครับ วันนี้ ก็ พาทุกท่านมาที่ นะครับอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาไปที่ วัดดอย พญางูนะครับ ซึ่งเป็น วัดใหม่นะครับ ตอนนี้ผมเอารถจอดไว้ด้านล่างนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ <laughs> ทางแคบและก็ชันนะครับ ก็เลยไม่กล้าที่จะขับขึ้นนะครับ ก็เลยจอดไว้ตรง บ้านของชาวบ้านนะครับ ซึ่งก็สภาพเส้นทางก็ <laughs> นะครับ ผู้ที่ไม่ชำนาญ นะครับ ไม่เชี่ยวชาญรถไม่แรงนะครับ มันแคบและก็ชันนะครับ ก็เลย ตัดสินใจจอดไว้ตรงนั้นนะครับ แต่พูดถึงว่าถนนเป็นคอนกรีตนะครับมันเป็นคอนกรีตนะครับ แต่ว่าแคบและก็ชัน นะครับ ซึ่งก็ ดูจากการสร้างแล้วก็นะครับ ก็เป็นแบบ ชาวบ้านนะครับ สร้าง เพื่อที่จะเป็นถนน ในการลำเลียง วัสดุก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าประเภทมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นได้นะครับ นี่นะฮะสภาพเส้นทาง นะครับ ดูสภาพรอบๆ <laughs> บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมกันครับ สภาพเส้นทาง ครับอันนี้ก็เป็นสภาพบริเวณริมถนนนะครับ จากหมู่บ้านทางฝั่งนู้นนะครับ มาขึ้นมา ตามเส้นทางนะครับ ถนนตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบข้างนะครับ ก็จะเป็นไร่ของชาวบ้านนะครับ ก็จอดรถไว้นะครับ ตรง <laughs> ตีนเขาแล้วก็เดินขึ้นมา ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ วันนี้อากาศดีด้วยครับ ไม่ร้อน แดดร่มนะครับ แดดร่มลมตกนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นสวนเป็น ไร่ของชาวบ้านนะครับ อันนี้ก็กำลังปลูกไม่น่าจะเป็นต้นอะไรนะฮะ นี่นะครับ ก็จริงๆถ้า นะครับกล้าพอนะครับ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญ ก็สามารถขับขึ้นมาได้นะครับ แต่อย่างว่านะครับสวนทางไม่ค่อยได้นะครับ สวนทางกันไม่ได้นะครับ โอ้นะฮะเห็นวัดแล้วนะครับ วัดอยู่ทางนู้นนะครับ ก็คิดว่ารถก็คงไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงบนวัด นะครับ วัดอยู่บนนู้นนะครับ ที่เราจะไปกัน สองทางข้างทางก็เนี่ยนะครับสภาพ เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ บางจุดก็ ปลูก ผลไม้นะครับ ต้นมะขาม นะครับตรงนี้ก็เป็นข้าวโพดอีกแล้วนะครับ มีวัยรุ่นมาขับขึ้นมานะครับเอามอเตอร์ไซค์มานะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นสวนข้าวโพดนะครับฝักกำลังใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ มองนิดนึงนะครับ <laughs> ติดถนนเลยนะครับไม่มีรั้ว ไม่มีอะไรกั้นนะครับ ก็เดินขึ้นมาก็ได้บรรยากาศ แบบว่า ป่าเขาลำเนาไพรนะครับ นี่นะฮะ ไปกันต่อนะครับ ไปเอาบันได โอ้ยไม่กล้า รถขึ้นมานึกว่ามันจะชันเยอะ <laughs> อ๋อนะครับก็ตอนนี้ มีชันอยู่นิดเดียวนะครับแต่ว่า ข้างบนก็ โอเคเป็นทางลาบนะครับ ตอนนี้ก็มี ไม่ชันแล้วนะครับ เกาะสาม ทางรถถึงบนได้ไหมครับมาถึงเนาะ ต้องเดินเฉยๆเดินขึ้นมาครับเนาะ โอเค ก็ทางรถจะมาถึงตรงวัดเฉยๆนะครับ แล้วก็ต้องเดินขึ้นไป บนยอดดอยนู้นนะครับ มาแล้วครับเจ้าถิ่น <laughs> เจ้าถิ่นเริ่ม คางใส่ฟึดฟัดฟึดฟัดแล้วนะครับ นี่มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ โอ้ถึงแล้วครับจุดที่ตั้งของวัด นี่นะครับ ก็เป็นวัดที่กำลังสร้างใหม่เนาะนะครับ สภาพตามที่ท่านเห็นนะครับ นี่เนาะนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับวัด ตั้งอยู่บน ตีนดอยที่จะขึ้นไปเที่ยวกันนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวจุดสร้าง ที่ไว้ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ โอเคนะครับตรงนี้เนาะนะครับ วัดถ้ำพญางูนะครับนี่นะฮะบ้านศพป่อง ตำบลศพป่องอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ขึ้นไปทางไหนเอ่ยทางนี้ไหม ไปกันดู อาจจะทางนี้แหละมั้ง มีอยู่ทางเดียว <laughs> นะครับ มีอยู่ทางเดียว ไหมใช่ไหม นะครับ อ่ะขึ้นไปตามทางเดินครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะครับเดี๋ยวต้องถามสอบถามดูอีกทีหนึ่ง อ๋อน่าจะใช่แหละ ก็เป็นกุฏินะครับฝั่งนี้ กุฏิอยู่ 2-3 หลังนะครับ นี่นะครับตรงทางเดิน ขึ้น ทางเดินเล็กๆนะครับก็เทคอนกรีต เรียบร้อยเนาะ ไม่รู้ว่ามีถ้ำ เหมือนหนังชื่อวัดไหมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแท้งน้ำนะครับ สำหรับเก็บน้ำ โอ้ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับเดินขึ้นมา นี่นะครับ เห็นแบบๆแล้วนะครับ นี่คือสภาพเส้นทางเดินขึ้นนะครับ ก็อยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นจุด พักครึ่งทางด้วยนะครับเป็นแท้งน้ำ
ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูป
วิดีโอ เน้นวิดีโอเท่านั้นนะไม่อยากถ่ายรูป ครับตอนนี้เราก็เดินขึ้นต่อไปนะครับ โอ้นี่เป็น เทคนิคการนำ วัสดุก่อสร้างขึ้นไปบน พระธาตุข้างบนนะครับ ก็ใช้จักรยานยนต์ปั่น สลิงขึ้นไปนะครับนี่นะฮะ <laughs> นี่นะครับ ใช้สลิง ใช้ รถจักรยานยนต์เก่าๆนะครับ เครื่องยังดีอยู่อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ เป็นไง ไป ได้ดู นี่นะครับทางขึ้น <laughs> นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าอยู่ระหว่างก่อสร้าง นะครับ ค่อยขึ้นไปนะครับ ก็เป็นบันไดเหล็ก อย่างดีละนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โอเคนะครับ ค่อยๆขึ้นไปทีละคนดีที่สุดนะครับ นะครับ
โทษนะมา
<laughs> มาทำไม <laughs> โอ้ถึงแล้วเหรอนะครับ จุดสร้างพระธาตุนะครับเห็นแล้วนะครับตอนนี้ ถึงแล้วนะครับขึ้นมา ตรงบันไดก็ประมาณสัก ไม่ถึง10 เมตรนะครับสัก8 เมตร
แค่น้ำเขาเอาขึ้นมายังไงวะเนี่ย
ถึงแล้วครับนี่ จุดที่พระตนใหญ่อยู่ นะครับ โอ้วันนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ โล่งดีจริงๆนะครับ นี่นะครับ ว้าว เดี๋ยวให้ชมวิวครับมานี่ สุดยอดครับ โอ้ ไม่เสียดายที่ได้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับตัว ปางมะผ้านะครับอำเภอปางมะผ้านะครับ บ้านแม่หมู ไทยใหญ่นะครับ แม่หมูไตนะครับ หรือว่าไทยใหญ่นะครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ย นี่นะ นี่ขึ้นมานี่ นี่ไงทางขึ้นมานี่ไง ไม่รู้เราไม่รู้ไงเราไม่เคยมา เราจะได้รู้